เอาผ้าพันคอยายอยู่ไหน สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
เอาบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เห็นไหมเหน็บอยู่ตรง ขอบโต๊ะ วันนี้ ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืน สายบ้านค่ายไม่ได้เดินเลย
ไม่มีเลย <laughs> ก็เลยไปก็
ไม่ได้เดิน ถ้าฝนตกก็พระก็จะไม่เดิน ก็มีเป็นกฎเลยแหละว่า ถ้าฝนตก พระก็จะไม่ได้เดินบาตร หรืออาจจะเป็นเมื่อวันเสาร์เราไม่ได้ใส่บาตรด้วยนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า แต่ที่รู้ๆก็คือมีงานศพ
ที่ว่ามันค่ายมีงานศพอ่ะ
เมื่อวาน ว่าบ้านค่ายเลยคะ เมื่อวาน ไปขอพร หลวงพ่อโสธร เขาบอกว่าถ้าใครอยากได้งานได้การก็พาน้องอิ่มเข้าไป น้องอิ่มเขาอยากไปกราบ น้องอิ่มเนี่ย <laughs> เราจะเล่าถึงตอนที่เราไปขอลูกนะ เราเคยเล่าไปแล้วนะ ใน
ใช่
แต่ แต่เขาก็จะมีความผูกพันกับหลวงพ่อโสธร เราอ่ะก็สมัยตอนที่เธอยัง ยังไม่มาเกิด แม่นี่จะไปลพบุรีบ่อย ก็จะไปขอพรที่ขอให้มีลูก ไปขอศาลพระการ
สถานการณ์
และตอนที่เรากลับมาเราก็ไม่ ไม่เนี่ย จะมาถึงมาหาคุณย่านะ รู้สึกจะน่าคุยแล้วก็แบบว่าเออเนี่ยตุ๊กตาไปลพบุรีมาไปขอพรศาลพระการมา รู้สึกว่าคุณย่าเนี่ยจะเป็นคนบอกว่า ตุ๊กตา หลวงพ่อ
อ่าพักการใช่
เจ้าพ่อศาลพระการน่ะ ท่านน่ะมีแต่ลำตัวนะ ช่วงตัวขาท่านก็ไม่มี
แผนก็เลย
แขนท่านก็ไม่มี ทำไมไปขอลูกกับ เออหมายถึงว่าท่านก็
สมการ
ไม่สวยไม่ไม่งาม แล้วก็ลูกท่านแต่ละแต่ละคนก็จะลิงขโมน เพราะว่าศาลพระการก็จะมีลิง
มีลิง
เราก็ เป็นคนที่คิดคิดมากอ่ะ กูคุ้นคิดอยู่ตลอดเวลาเลย กลับมาเดินทางกลับ ก็ก็บ่นกับคุณแดงอะนะ
ผ่าน ผ่านมาทางมาทางนี้ มาทางฉะเชิงเทรา
เมื่อวานก็เป็นวันที่เราวิ่ง วิ่งสายสุวินทวงศ์
อ่า
ก็กลับ ก็เลยบอก ก็บ่นกับคุณแดงพ่อทำไมเรา แล้วถ้าเกิดลูกออกมาแล้วลูกเป็น เอ่อ พิการแขนขาไม่มีเราจะทำยังไงคุณแดงก็เลยบอก อ่ะ งั้นเดี๋ยวพาแวะที่
หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรไปขอใหม่ ย่าก็เลยบอกเวลาขอลูกก็ขอให้มีอาการครบสามสิบสอง ทั้งภายในและภายนอก แล้วก็อ่ะมาเสร็จ ตอนนั้นนะป้าตายัง สวดมนต์ก็ตามหลักนะคืออรหังสัมมาสัมพุทโธภควานโมสามจบ ก็เนี่ย แล้วก็แผ่เมตตาตามตามหลักที่เราเคยยืนสมัยก่อนเรียนวัดท่าทองก็จะยืนสวดมนต์ หน้าเสาธงกันแบบนี้ แล้วก็จะถูกคุณยายบุญนาคนะสอนให้สวดมนต์ เข้าไปสวดบทสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นกับคุณยายก็ต่อเมื่อตอนที่เป็นวันโกนวันพระ ปกติก็ไม่ได้ไม่ได้จดไม่ได้จำอะไร ก็ถึงบอกไหมของดีของดีสิ่งดีคนจะจำยาก ของชั่วของของชั่วของไม่ดีคนจะจำง่าย ก็ไม่เคยได้นั่น พอเสร็จแล้วก็ไปขอไปขอพร ตอนนั้นยังเป็น เอ่อสถานวิหารเก่าอยู่เลย
อ่าหลังเก่า
โหคนเยอะมากคนนั้นน่ะนะเสร็จแล้วก็ไปขอท่านว่าขอลูกอ่ะเคยขอ เคยขอลูกที่ศาลพระการ แต่ลูกกลัวว่าลูกเกิดมาลูกในครรภ์เกิดมาน่ะจะอาการไม่ครบสามสิบสองขอบารมีขององค์หลวงพ่อโสธร ให้ครรภ์ถ้าลูกจะมีลูกขอให้ลูกของลูก เอ่อ มีอาการครบสามสิบสองทั้งภายในและภายนอก ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ท้องเลยนะ <coughs> แล้วก็กลับ ขายแกงตอนนั้นป้าตาขายแกงอยู่ตรงเอ่อหลังธนาคารทหารไทยเอ่อธนาคารกรุงไทย
กรุงไทย
เขาเรียกอะไรนะตอนนั้นเชิงเนินหรือ
และ
ท่า
ท่ามันท่ามันทุบ
ท่าหรืออะไรไม่รู้แหละหลังแถวแถวมโนราแหละ
เออเออ
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของป้าตาจะเป็น
ธนาคาร
ธนาคารด้วยแล้วก็คนกลางคืนด้วย คนกลางคืนก็จะทำงานอยู่ย่านนั้นทั้ง มีหมดละค่ะหมอนงหมอนวด
มวยหมด
คนพวกนี้เป็นเป็นลูกค้าดีเด่นของป้าตาทั้งนั้น
เออ
เสร็จแล้วก็ มีเด็กคนหนึ่ง ผัวเขาเป็นนักดนตรีเนาะชื่อไอ้แมม
เออเออ
เออไอ้แมมผัวเป็นนักดนตรี เขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็กฉะเชิงเทราเราก็เลยเล่าก็คุยกับสารทุกข์สุขดิบกันเวลาไปเออป้าตาอย่างงั้นป้าตาอย่างนี้ ก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยป้าตาไปขอลูก ก็เล่าว่าไปขอลูกที่ ที่ศาลพระการแล้วก็มามาแวะข้างทางก็ขอลูก หลวงพ่อโสธรเนี่ยไอ้แหม่มเขาก็ป้าตา ตอนนี้หลวงพ่อโสธรน่ะ ลูกดีๆท่านให้เขาไปหมดแล้วนะ เด็กส่วนใหญ่ที่มาเกิดน่ะ จะปัญญาอ่อน แล้วเราเป็นคนเก็บไปคิดคิดทั้งคืนทั้งวัน จนประจำเดือนไม่มา ป้าตาเนี่ยเป็นคนที่แพ้แพ้ท้องด้วยการกินนะ
อืม
ไม่เคยไม่เคยเลยที่ว่า เหม็นกินไม่ได้อาเจียนไม่เคยไม่เคยมีอาเจียนดีกว่า กินมั่งห้าหกมื้อเลยแหละเสร็จแล้วเราก็ไป สวดมนต์ ตอนตอนท้องน้องอิ่มเนี่ยสวดมนต์ทุกคืนเลยนะก่อนนอนเนี่ยคือเลยขอให้ลูกในครรภ์เนี่ยมีอาการครบสามสิบสองทั้งภายในและภายนอก พอรู้ว่าท้องแล้วน้องอิ่มเนี่ยท้องเนี่ย อัลตราซาวด์ถึงสี่ครั้งนะคะ ไม่เจอตอนนั้นน่ะแม่แสงบุญน่ะยังเป็นนักเรียนอยู่เลยก็ให้แม่แสงบุญน่ะเอาปัสสาวะไปตรวจหมอเขาก็บอกว่าไม่ท้อง ครั้งที่สามครั้งน่ะไปตรวจสามครั้งก็ไม่ท้องไม่ท้องสักทีเลยก็วันนั้นคุณลุงไปตอนนั้นสมัยก่อนยังเป็นบำรุงราษฎร์
อ่าบำรุงราษฎร์
เอ่อกรุงเทพระยองตอนนี้เป็นเป็นสมัยก่อนเป็นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
บำรุงราษฎร์
เอ่อป้าตาก็ไปกับคุณลุงคุณลุงก็ไปตอนนั้นคุณลุงเจาะเลือดที่นู่นแล้วก็ไปเสร็จก็นั่งคุยก็เล่าให้หมอฟังว่าเออเนี่ยประจำเดือนไม่มา สามสี่เดือนแล้วไปตรวจปัสสาวะทุกครั้งอ่ะก็บอกว่าไม่ท้องไม่ตั้งครรภ์หมอเขาก็เลยบอกงั้น ตรวจอัลตราซาวด์เขาก็เลยทำเรื่องส่งไปตรวจที่สูตินารี ผลปรากฏว่าท้อง เดือนที่สี่ พอเดือนที่สี่เนี่ยอ่ะก็รีบเลย สวดมนต์ขอให้ลูกในครรภ์มีอายุครบสามสิบสองมีเอ่อมีอวัยวะครบสามสิบสองทั้งภายในและภายนอก เพราะว่าเราจะถูกเกาะหูมาตลอด แล้วก็เลยว่า
พอตรวจตรวจเสร็จก็อยากจะรู้อีกว่าผู้หญิงผู้ชาย
เออ ไปตรวจอัลตราซาวด์กี่ครั้งกี่ครั้ง ไม่เคยรู้เพศของน้องอิ่มเลย
หัน หันก้นให้ตลอด
เออหันก้นนอนตะแคงบ้างนั่งขัดสมาธิบ้างแล้วยังนึกในใจเลย แล้วทำไมรู้ไหมคะ ว่า ป้าตาก็ ตั้งใจไว้เลยว่า ลูกในครรภ์ต้องเป็นผู้ชาย ก็ถักผ้าปูอะไรนะผ้าห่ม
สีฟ้าหมด
ผ้าห่ม ลูกโซ่ทั้งผืนจะทำผ้าห่มให้ลูก ก็ สีฟ้าถักไปถักไปสีฟ้าประมาณสักคืบหนึ่งนะคืบคืบประมาณครึ่งหนึ่งน่ะครึ่งหนึ่งเป็นสีฟ้า แล้วก็มีเพื่อน ก็บอกตาเราว่าลูกเธอเป็นผู้หญิง เราก็เอ๊ะตรวจ
โกรธเขาอีก
เออโกรธเขาเลยนะโกรธเขาถึงขนาดไม่ไปกินร้านอาหารเขาเลยอ่ะสาธุ ตาขออโหสิกรรมด้วยนะโกรธไม่ไปกินไม่ไปกินที่ร้านอาหารเลยแหละ แล้วก็คือคนทักบ่อยไงว่าเป็นผู้หญิงอ้าวเป็นผู้หญิงไม่เป็นไรแล้วก็ถักไหมพรมต่อจากสีฟ้าเป็นสีชมพูผ้าห่มน้องอิ่มอะ <laughs> เป็นสีชมพูสีฟ้าแถวเอ่อสีฟ้าครึ่งหนึ่งสีชมพูครึ่งหนึ่ง ฉันไม่นึกเลยนะว่าลูกฉันจะออกมาครึ่งเพศ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็เราก็ พอคลอดลูก ไปคลอดที่จุฬาลงกรณ์
โรงพยาบาลจุฬา
โรงพยาบาลจุฬาก็พี่แจ๋วบอกก็ ต้องอิ่มเนี่ยได้เกิดเกิดเนี่ยเพราะป้าแจ๋วนะป้าตาไปนอนจะไปนอนโรงพยาบาลวันที่ยี่สิบสาม เพราะว่าหมอบอกว่ากำหนดของป้าตาเนี่ยคือวันที่ยี่ยี่ยี่สิบ
พอดี
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
พ่อเสียด้วย
แล้วคุณปู่เนี่ยพระราชทานเพลิงศพวันที่ยี่สิบสาม
อืม
ยี่สิบสามเมษายนนี้ป้าตาก็เลยบอกคือไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงเป็นเป็นกังวลก็เลยบอกว่าเออไปเนาะไปไปไปตรวจครรภ์ครั้งสุดท้ายนะก็เลยบอกหมอว่าเออ เดี๋ยวมาโรงพยาบาลวันที่ยี่สิบสาม หมอเขาก็เลยบอกว่าอ้าววันที่ยี่สิบสามอ่ะเขาก็ลงบันทึกเลยว่าวันที่ยี่สิบสามป้าตาต้องเข้าแอดมิด ก็มาบอกพี่แจ๋วพี่แจ๋วถามว่านี่รู้ไหมว่าการไปคลอดลูกเหมือนเหมือนกับการไปออกรบ ไปออกสงครามนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเผาศพคุณปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วพระราชทานเพลิงศพคุณปู่เสร็จเรียบร้อยวันที่ยี่สิบสาม เอ่อยี่สิบสี่เขาจะเก็บกระดูกใช่ไหมวันที่ยี่สิบห้าวันศุกร์พี่แจ๋วก็เลยเอามือไปลูบที่ท้อง
อ่า
รอไปก่อนนะคงไม่เป็นไรหรอก ผลปรากฏว่าเอ่อวันที่ยี่สิบสามพระราชทานเพลิงศพเสร็จเรียบร้อยเก็บกระดูกเก็บอัฐิเสร็จเรียบร้อยแล้ววันที่ยี่สิบห้าพี่แจ๋วก็พาไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้มีอาการเลยนะคะ
ยี่สิบสี่เสร็จแล้วไป
พอไปถึงโรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อย ป้าตาน่ะเป็นคนอึดไม่เคยนั่งรถเข็นใช้เดินอย่างเดียวเลยแต่ท้องใหญ่มากเลยเพราะน้ำหนักต้องร้อยสิบห้าโล ขึ้นมาสามสิบห้าโล แล้วก็ก็ไปถึงก็ไปบอกหมอว่ามาคลอด เลยพี่แจ๋วโทรศัพท์ไปบอกหมอว่าเลื่อน ก็บอกว่าคงไม่เป็นไรถ้าเกิดคลอดก่อนก็ไปก่อนกำหนดได้เพราะมันฉุกเฉินได้เสร็จแล้วเราก็ หมอเขาก็ตรวจตรวจภายนงภายในเสร็จเขาบอกว่า เออ ช่องคลอดเพิ่งเปิดสองเซนเองกลับบ้านก่อนไหม ป้าแจ๋วเขาก็ไปที่ตึกเขานะ วันนั้นป้าแจ๋วเขาจะได้รับตาตั้งมีประชุมตาตั้ง
เออ
เราก็ได้ได้ได้รับ ยศอะไรยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเนี่ยนะคะเป็นเสร็จแล้วเราก็
พยาบาลนะไม่รู้
อืม เราก็ กำลังจะเดินกลับบ้าน แล้วมันก็ ลิฟต์แบบมันก็จะสวนกับ
คนท้อง
คนคนท้องที่เขานอนในรถเข็นน่ะแล้วเขาก็ร้องโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วก็กำลังจะเข้าลิฟต์พอเราเห็นเขางี้ปุ๊บเราก็ถอยออกมาปั๊บ แล้วก็กลับไปหาคุณหมอใหม่คุณหมอเขาก็มีคุณหมอเขายังมีคนไข้อยู่นะแล้วก็เคาะประตูหมอถามอ้าวว่าไงคะเพราะเขาคิดว่าเราจะไปหาป้าแจ๋วเราก็เลยบอกว่าคุณหมอคะ ต้องต้องกลับมาแบบนั้นใช่ไหมคะหมอบอกไม่ทุกคนหรอกครับ ก็บอกเอางั้นไหมล่ะค่ะดิฉันผ่าเลยค่ะ
อืม
ผลปรากฏว่าอ้าวหมอบอกโอเคผ่าหมอก็โทรศัพท์ไปหาพี่แจ๋วนะว่าเขาจะผ่าพี่แจ๋วบอกตามใจเขาปกติเขาไม่ให้ผ่านะคะเพราะว่าเป็นท้องแรก
อืม อืม
ผลปรากฏก็ได้ผ่า นั่นแหละค่ะน้องอิ่มเขาก็เลยผูกพันกับหลวงพ่อโสธร ก็ขออะไรก็จะไปขอที่นั่นเธอก็ขอให้ หน้าที่การงาน อย่างน้อยอ่ะเวลาที่ลูกมีความทุกข์เราก็อยากให้ลูกมีที่ยึดเหนี่ยว ก่อนไปก็ไปใส่บาตร เอ่อที่วัดกระสังเอ่อก็บอกว่าเขาแล้วตอนละโยมผิดเพราะว่าโยมให้ลูกเรียนโรงเรียนคริสต์ แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกก็จะไม่ค่อยนี่ท่านก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ทุกศาสนานี่มันเป็นคำพูดที่ที่น้องอิ่มฟังแล้วรู้สึก
ชอบ
เขาบอกไม่เป็นไรทุกศาสนาน่ะสอนให้คนเป็นคนดี และเอาความดีของทุกศาสนาน่ะมาไว้ในตัวเรา และเราก็ทำดีต่อไป คือจะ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 นับถืออะไรถ้าเราไม่ได้มีความดีอยู่ในตัวเราอ่ะมันก็เปล่าประโยชน์
อืม
รู้สึกเขาจะฟัง เป็นครั้งแรกที่เห็นลูก ตั้งใจฟัง แล้วเขาก็เลยบอกว่า
ไหว
แม่กับพ่อก็ไม่ต้องไปบังคับเขา เมื่อเขาและท่านก็เลยบอกว่าแล้วเราก็ต้องพิจารณาด้วยปัญญาของเรา เห็นไหมเมื่อก่อนแล้วบอก ลูกบอกลูกจะไปเข้าคริสต์เพราะเรียนเซนโยแล้วก็เลยบอกอ่ะงั้นก็ไปให้พระเยซูมาจ่ายค่าเทอมสิเพราะแม่ก็จะเป็นคนที่ใช้อารมณ์กับลูก แม่เป็นคนที่ใช้อารมณ์กับคนในครอบครัวทุกคน เนี่ยมันก็เป็นเรื่องเล่าวันอาทิตย์ที่อยากให้ทุกคนรู้ว่าทำไมเราถึงต้องไปที่นั่นเพราะน้องอิ่มเขามีวันว่างแค่นี้เอง ขนาดไปแล้วเธอเป็นครั้งแรกที่เธอขับรถออกนอก เส้นทาง
ออกต่างจังหวัด
ออกต่างจังหวัดโดยที่พาพ่อกับแม่และแสงบุญเนี่ยไป
ให้ขับเองเลยขับเองเลยไปกลับ
ให้ขับเองผลปรากฏว่าไงขับรถไปกลับนะผลปรากฏไปตาม จี พี เอส ใช่ไหมนู่น อ้อมไปเข้าแบบ
ไม่ขากลับขากลับ
ขากลับอะไปเข้าเข้า เขาเรียกนะโล
โป่งเก้งเข้ามาทางไอ้
เข้าไปทางอะไรหมื่นหมื่นจิต
เมืองจิต
ผ่านสวนผ่าน
เออ ไม่
ป่าเขาลำเนาไพรอ่ะเขาบอกเขาบอกออก
ทางลาดยางทางดีมันมาทางโรงงานน้ำยาง
เขาบอกว่าก็ พาแม่มาแล้วมาทะลุออก เขาน้อย
ปลวกแดง
ปลวกแดงสำหรับเช้านี้นะคะอันนี้ค่ะก็เห็นกันอยู่นะคะคงไม่ต้องพูดมากอะไรหมดก็บอกนะคะสเปรย์พ่นปากกระชายขาวนะคะยับยั้งเชื้อโรคก่อนลงคอ ผงซักฟอกเพียวแช่ผ้าทุกครั้งอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะยับยั้งเชื้อโรคได้ผ่านมากี่ซีซั่นเราก็ยังปลอดภัย ฟองน้ำว้าวมหัศจรรย์นะคะสามอันร้อยแล้วก็สบู่
อืม
สมุนไพรคุณลุงแดงเขาใช้แล้วป้าตาก็ใช้อยู่ว่าลดอะไรนะเขาเรียกลดกระ
ดีดี
รอยด่างดำเอ่อบนใบหน้าโดยที่เป็นสมุนไพรนะคะไม่ได้มี เขาเรียกว่าไม่ได้มีเขาเรียกสิ่งประทินผิว
สาร อืม
โอเค สำหรับเช้าวันนี้นะคะขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะวันหยุดวันอาทิตย์ วันนี้คุณลุงแดงเขาก็มี มีอะไรนะคะ มีรายการพิเศษตอนหกโมงเย็น นั่นคือมวยคุณลุงแดงชอบดูมวยไทยไฟท์นะ
ไฟไฟ
แต่งเอ่อชกที่พระธาตุลำปางหลวงอย่าลืมนะคะอันนี้ป้าตาก็บอกนะคะ
ไม่พอดีพระเจ้าลำปางหลวงมีงาน
<coughs> เขามีงานแล้วก็ เสียดายเราไม่ได้ไปมันเป็นพระธาตุของคนเกิดปีฉลูสำหรับวันนี้ป้าตาและคุณลุงแดงก็ต้องลาไปก่อนนะคะเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมทานอาหารเช้ากันนะคะ
ยะถา วะริวหา ปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะ อิโตทินัง เปตานัง อุปกาปริตัง ตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุริตุสังกปา จันโท ปัณณรโสยะถา